และเขาก็บอกฉันว่าโอ้สาวๆดูหน้าตลกของมิสเตอร์จอห์นดิ มันตลกมากเลย จริงด้วยเขาทำให้ฉันหัวเราะเสมอเลยอะ ทำไมเราไม่เล่นสักหน่อยล่ะ บางทีเราไม่ควรนะ เขาเป็นครูนี่ เอ็มม่าอย่าน่าเบื่อนะ เขาตลกมากเลยนะดูสิ มีหนวดด้วย เห็นไหมมันตลกมากเลย เขาเหมือนมาก ฉันเหรอ ฉันอะไร ทำอะไรกันเนี่ย เขามาแล้ว ไอ้พวกเธอทำอะไรกัน ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันต้องสั่งสอนพวกเธอเดี๋ยวนี้เลย พวกเธอชอบวาดรูปมากใช่ไหม งั้นยินดีต้อนรับสู่ challenge ที่ rapapa ฉันสงสัยจังว่าเราจะวาดอะไรอะ ในรอบแรกเธอจะต้องวาดหุ่นยนต์ตัวนี้แหละ ใครวาดภาพได้ดีที่สุดจะได้รับมันไปเลย ฉันคิดว่าเป็นข้อตกลงที่น่าทึ่งมากเลยใช่ไหมล่ะ ใครทำได้ดีที่สุดเอาไปเลย เวลามีนิดน้อยแล้วนะ ในขณะนี้เวลาเดินแล้วล่ะ ฉันก็ไม่ปฏิเสธหุ่นยนต์แน่นอน แต่ว่าฉันไม่เคยวาดด้วยเทคนิคแบบนี้มาก่อนนะสิ ฉันสงสัยจังเลยว่าต้องทำยังไงนะ โอ้ ใช่แล้วล่ะ ฉันเรียนรู้ได้เร็วมากเลย ดูเหมือนว่าฉันจะคุ้นเคยกับกระดานนี้แล้วล่ะ
What?
โอ้ให้ตาย หุ่นยนต์ของเอมม่าก็ดูเหมือนมากเลยอะฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ใช่แล้ว ต้องทำอะไรล่ะเนี้ย ทำไมฉันไม่เปิดขวดน้ำของเธอล่ะ แบบนี้เธอไม่สามารถติดภาพได้แน่นอน มันจะเจ๊งเท่านั้น นี่อะไรกันเนี่ยเกิดเรื่องอย่างนี้ได้ยังไงกันนะฝันร้ายชัดๆเลย ฉันต้องรีบเช็ดน้ำออกแล้วล่ะ ฉันทำทุกอย่างพังหมดเลยอะตอนนี้ฉันควรทำยังไงดีเนี่ย ฉันทำหุ่นยนต์ไม่ได้แน่นอน แต่ฉันยังมีโอกาสอยู่นะ ในความคิดของฉัน ฉันมีหุ่นยนต์ที่ยอดเยี่ยมมากเลยล่ะ พวกเธอเวลาจะหมดแล้วนะ หมดเวลาละแสดงผลงานพวกเธอเลย เลโอขอฉันดูหุ่นยนต์ของเธอชัดๆสิ โอ้ยมันเจ๋งมากเลยนะ แต่ไม่ละมันแย่มาก เอมม่าแล้วเธอล่ะ ทุกอย่างเลวร้ายมากเลยค่ะ ใช่แล้วล่ะไม่ดีจริง ๆ ด้วย เจนความหวังอยู่ที่เธอแล้วนะ ในที่สุด มันดูเหมือนหุ่นยนต์จริง ๆ เลยล่ะ ยินดีด้วยนะเธอชนะแล้วล่ะ งั้นก็เอาหุ่นยนต์มาเลยค่ะ ฉันต้องเรียนรู้วิธีเล่นกับมันก่อนนะ ครั้งนี้เธอคนใดคนหนึ่งจะได้โดนัทชิ้นยักษ์นี่ไปเลย เร็วเข้าลงมือได้แล้ว กินได้แล้วเหรอใช่ไหม ไม่เธอต้องวาดมันก่อนนะ ใครที่วาดได้ดีที่สุดจะได้รับมันไปเลย เวลาเดินแล้วล่ะ การวาดด้วยเทปมันเจ๋งมากเลยล่ะ วิธีทำก็สนุกมากด้วย แต่ฉันไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะ ฉันต้องคิดแล้วล่ะทำยังไงดี ฉันต้องหาวิธีวาดรูปจากสกอตเทปให้เจ๋งออกมาที่สุดเลย ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนชุดที่เหมาะสม ตอนนี้ฉันก็ต้องวัดขนาดสก่อน หากไม่มีวงเวียนภาพของฉันคงไม่สำเร็จแน่นอน
Hey!
ลากด้วยดินสอก็เสร็จแล้วล่ะ ต่อมาก็ถึงเวลาของสกอตเทปแล้ว แปะลงไปเลยเป็นสีชมพู เหมือนโดนัทมากเลยล่ะ ต่อไปก็มาตัดโดนัทกันเลย มันออกมาเหมือนมากเลยใช่ไหมะ ทำไมต้องเวอร์ขนาดนี้ด้วย
Okay.
ดูสิแค่สกอตเทปสีชมพูก็เหมือนโดนัทแล้วล่ะ เราแค่ต้องตกแต่งด้วยสกอตเทปสีต่างๆแล้วนะ
Hey!
โอ้มิสเตอร์จอต้องปลื้มแน่นอนเลยล่ะฉันมั่นใจ
What?
พวกเธอชอบไหม หมดเวลาแล้ว ฉันหวังว่าฉันจะพอใจกับงานของพวกเธอนะ เจนมาเริ่มที่เธอกันเลย พูดตามตรงฉันหวังไม่มากกว่านี้นั่นเนี่ยแถมโดนัทของเธอก็ไม่กลมด้วยซ้ำ ไม่เธอไม่ชนะอย่างแน่นอน เลโอฉันชอบไอเดียของเธอนะ มันสร้างสรรค์มากเลยมาดูกันว่าเอมม่าทำอะไรออกมา โว้ใช่เลยเอมม่าทำโดนัทได้ดีที่สุดในรอบนี้ เลโอของเธอยังเล็กเกินไปนะ เอมม่ายินดีด้วยโดนัทยักษ์เป็นของเธอแล้วล่ะ เจ๋งขอบคุณนะคะในที่สุดฉันก็ได้กินของอร่อยสักที ฉันฝันถึงมันทั้งวันเลยอะ สีชมพูแสนอร่อยอร่อยมากเลยล่ะ บางทีอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆบ้างไหมอะ อีกคำนี่แหละโดนัทของฉันฉันหิวเกินกว่าจะแบ่งใครล่ะ และครั้งนี้พวกเราจะได้พบกับของขวัญที่ไม่ธรรมดาล่ะดูสิมันชื่อว่าสโนปี้ น่ารักจังเลยอะ มันจะเป็นเพื่อนของคนที่สร้างสรรค์ภาพที่ดีที่สุดของมันได้ เอาล่ะจับเวลาได้แล้ว ในทุกๆ ครั้งมีการวาดที่แปลกๆขึ้นเรื่อยๆเลยนั่นเนี่ย และครั้งนี้ก็คือคุกกี้โอริโองั้นเหรอแต่จะวาดมันได้ยังไงล่ะก็แต่มันอร่อยสุดๆเลยนั่นเนี่ย ฉันบอกเธอแล้วฉันจะก้อนมันสักสองสามอันละ ส่วนฉันไม่ทำเรื่องไร้สาระแบบนั้นหรอก ฉันว่าเริ่มวาดเลยดีกว่าแล้วกัน ยิ่งไปกว่านั้นฉันแยกคุกกี้ออกแล้วเราก็ได้ไส้มาสีขาวเลยแบบนี้แหละตอนนี้เราก็นวดมันให้เข้ากันแล้วก็วาดกันได้แล้ว สวยมากเลยใช่ไหมแล้วก็อร่อยมากด้วย ต่อมาก็ใช้ตัวคุกกี้กันยิ่งไปกว่านั้นคือคุกกี้ในแบบละเอียดละเราต้องบดมันด้วยนะแบบนี้เลย ทำให้เป็นผงเลย ดูสิเจ๋งมากเลยใช่ไหมะมันเหมือนขนของสนูปี้เลยอะไอเดียก็เจ๋งดีนะแต่เธอดีใจเร็วเกินไปนะทำไมฉันไม่บดคุกกี้ด้วยล่ะ เสียงดังจังเลย เพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้คุกกี้บดออกมาได้ล่ะ ฉันต้องการใส่คุกกี้ล่ะเนี่ย และฉันจะวาดมันเลยแบบนี้ล่ะเธอเคยเห็นคนวาดนิ้วทรายแบบนี้ไหมล่ะมันเจ๋งมากเลยใช่ไหมะสวยมากเลยฉันคิดว่าฉันชนะแน่นอน โอ้ไม่นะฉันเหลือคุกกี้แค่อันเดียวเองอะทำไงดีฉันจะชนะ challenge ครั้งนี้ได้ยังไงเนี่ยจริงด้วยฉันสามารถวาดภาพเหมือนของสนูปี้ลงบนไส้ครีมของโอริโอได้ละไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนแน่นอนสิ่งที่สำคัญคือต้องระวังให้มากเลยล่ะ เป็นวิธีที่น่าสนใจดีนะ หยุดได้ หมดเวลาแล้วล่ะ
Okay.
ได้เวลาเลือกภาพที่ดีที่สุดของสโนปี้แล้ว เอมม่ามาเริ่มที่เธอกันเลย หนูพยายามมากเลยค่ะ ฉันเห็นแล้วล่ะ มันเหมือนและก็สวยมากเลย
Okay.
ต่อไปเจน โอ้ ถึงตาเธอแล้ว โอ้ สวยมากเลยล่ะ เหมือนสโนปี้จริงๆด้วย เลโอ เธอจะทำให้ฉันเซอร์ไพรส์ได้ยังไงนะ โอ้ว้าว เธอวาดได้เหมือนสโนปี้จริงๆด้วยลงบนคุกกี้ได้ยังไงเนี่ย มันเจ๋งและมันเหมือนมากเลย
Awesome!
เธอสมควรชนะในรอบนี้เลยล่ะ
No. Oh, no!
ในรอบสุดท้ายของวันนี้รางวัลของพวกเธอก็คือมงกุฎอันนี้ล่ะ
Okay.
ใครจะได้รับรางวัลนี้ไปสำหรับภาพที่ดีที่สุดนะ เร็วเข้าเวลาของเธอเริ่มแล้วล่ะ ฉันไม่รู้วิธีเผาไม้นะสิ ดูเหมือนว่าฉันจะมีโอกาสเรียนรู้นะ ฉันไม่รู้มันเจ๋งขนาดนี้เลยนะเนี่ย
Uh-huh.
ไม่มีอะไรยากเลยล่ะ ฉันจะวาดทุกอย่างเพื่อให้ได้มงกุฎมาเลย มันสวยมากเลยล่ะ ลีโอ เธอก็ทำได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ด้วงของเธอไม่ชนะอย่างแน่นอน งั้นก็หมายความว่ามงกุฎต้องเป็นของฉันแน่นอน โอ้ทำไมมันไหม้อะช่วยด้วยดับไฟที ฉันทำทุกอย่างพังหมดเลยอะมงกุฎที่ไหม้เกมแบบนี้ไม่ชนะแน่นอน ให้ตาย อย่าเพิ่งเสียใจไปเลย บางทีเธออาจจะชอบเรื่องของฉันก็ได้นะ ดูสิ ฉันวาดบนไม้เก่งมากเลยล่ะ
Could you please?
งั้นก็ช่วยฉันหน่อยนะ ฉันอยากได้มงกุฎมากเลยอะวาดให้ฉันทีนะ ง่ายมากเลย ทำไมจะไม่ช่วยเพื่อนล่ะ ขอบคุณนะ น่ารักมากจริงๆเลย เธอเนี่ยน่ารัก โอ้ เจ๋งจัง หมดเวลาแล้วล่ะ โชว์ให้ฉันดูซิว่าพวกเธอเผาอะไรออกมา
Okay.
เจน ฉันสงสัยว่าเธอทำอะไรนะ แค่นั้นเองเหรอ ใช่ เด็กน้อยยังทำได้ดีกว่านี้เลย เลโอ และเธอล่ะ นี่ไม่ใช่ของผมนะ นี่มันของเอมม่า จริงๆนะ เจ๋ง ฉันชอบมันนะ เอมม่า แล้วกระดานของเธออยู่ไหนล่ะ หนู หนูไม่รู้ค่ะ ไร้ความชื่นชอบจริงๆเลย เลโอยินดีด้วย เธอได้รับมงกุฎไป ฉันคิดว่ามันเหมาะกับเธอมากเลยนะ อะไรอะฝันร้ายหรือไงกันเนี่ย ฉันดูเหมือนผู้หญิงเลยอะใส่ชุดด้วยเหรอ ฝันร้าย น่าอายสุดๆเลย ไม่เอานะมันตลกมากเลย ไม่อยากจะเชื่อฮะ Subscribe ช่อง rapapa เพื่อจะได้ไม่พลาด challenge ที่สนุกและตลกแบบนี้ มันจะน่าสนใจมากขึ้นมาอยู่กับเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย